มื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของน้าจอยกับน้องแทนนะคะ น้าจอยฝันว่ามีคนมาเขียนใส่เสาบ้านให้เป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะสำหรับน้องแทนไปสื่อสารกับปู่ขาว บอกว่าเลขจะออกให้มา2ตัวหางเดียวนะคะแล้วเพิ่นก็ไปสื่อสารกับปู่พญานาคปู่พญานาคให้หางเดียวปู่ขาวให้หางเดียวนะคะสำหรับน้องแทนนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
เคยเล่นน้ำ
เอาคือรู้เพิ่นคือว่าเพิ่นเป็นไข้อาจารย์แท่นน่ะ
ว่านเป็นไข่อีดีว่านนี่
ว่าข่อยบ่กล้าผ่านทางนี้ข่อยเห็นเขาเจ้าตั้งอันทั้งองค์ทั้งอิหยังเหรียญน้ำที่หน้าบ้านเจ้า <laughs> ข่อยเรียนอ้อมมาทั้งปีข่อยย่านเขาสาดกล้องเปียก ย่านไหมเดี๋ยวนี้ไปถ่ายคลิปใส่กันยาเด้อพี่น้องเดี๋ยวนี้มีแต่คนเหรียญน้ำแล้วก็เปิดเพลงนะคะ ส่วนมากจะถ่ายหน่อยๆแล้วก็โทรสัมภาษณ์เอาอย่าว่าจังซั่นจังซี่เด้อค่ะถ่ายยากอีหลี เป็นยังไงฝันบ่โค้งสุดท้ายนะจอย
ไปเมื่อวานไปกวดพระมา
กวดผ้าสาย
อยู่ในนี่แหละ
ในสาย
อยู่ในดอนนี่แหละ
ดอนปูขาวปูตาน่ะอ๋อ
แม่น อันจังไดจังขึ้นไปนั่งน้ำมันไอ้แท่นจังไดจังขึ้นไปนั่งน้ำปูขาวเนาะ มันได้เลขแล้วเนาะ
บ่
มันว่า อันมันว่า98มันวางไดตาเทพลงมาตาเทพลงมา
แสดงว่าลูกเจ้าเห็นนาเทพนี่
ตา
เพราะว่า สองศีลที่ผ่านมาที่ข่อยไปไหว้ปู่ขาวกับแม่น้องระดาข่อยเห็นนาเทพ ไปคืนนั้น พักสาบอยู่ในดอนปูตาอยู่ข้างๆปู่ขาว
อัน
แล้วหลังจากนั้น2 มื้อนาเทพก็มาตกต้นไม้ตายอยู่ป่าช้าพี่
ไอ้ ไอ้แท่นนี่มันขึ้นนั่งข้างกันกับปูขาวแล้วดิ แล้วมันก็เลียวไปทางจันไดตาเทพลงมาเดี๋ยวมันตกนะตาเทพเดี๋ยวมันตายนะ ลงมาเร็ว
เดี๋ยว ข่อยเว้าจักหน่อยนะพี่น้อง อันหน้าเทพเอาอันพักสาบอยู่ทางตะวันออก ต้นนั่นตอนเพิ่นบ่ทันตายที่หมู่ข่อยไปไหว้ภูเขาต้นนั่นอยู่ตะวันออก
ๆแม่น
แสดงว่าวิญญาณเพิ่นบ่ทันไปสายน้องอันนี้เห็นเนาะ
เพิ่นว่าตาเทพลงมาเร็วๆเดี๋ยวมันตกตายได้เลขกันแล้วเด้ มันนี่ก็ไปนั่งเล่นเรียนกันอยู่อั่น
เจ้าเลี้ยวหาบ่เจ้าเห็นนาเทพบ่
บ่เหลียวเลย
กลางวันแสดๆเนี่ยนะ
แม่น นี่ไปย่ำเช้าพร้อมแล้ว มันว่าตาเทพลงมาเร็วๆตาเทพเดี๋ยวมันตกนะเดี๋ยวมันตกตายนะตาเทพลงมาเดี๋ยวนี้เลยมันว่า อยู่เลยถามว่าอยู่ไสนู่นไงอยู่ต้นไม้น่ะลงมาเลย มันว่า
ถ้าน้องแท่นไปหาปูขาวแล้วน้องแท่นเพิ่นมักสิเว้าไทยเด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปสื่อสารนะ ไปสื่อสารอยู่ภูขาวส่วนมากกุมารสิเป็นกุมารกินน้ำแดงบ่ มื้อนั้นบ่ได้กินน้ำแดง
ไปนั่งข้างไปนั่งแต่ว่าไปนั่งข้างปูขาวเลย
เพิ่นนั่งข้างแล้วเพิ่นก็บอกเลยแม่นบ่
แม่นค่ะ
บอกเป็นโต
แม่น98นะมันว่า
เพิ่นบอกว่าบนบ่ลาง
อันบ่บอกค่ะ
บอกแต่ว่า98ปาด คือมักแท้ น้องแทน เจ้าก็บ่ฝันแม่นบ่
คือสิฝันอยู่แต่ว่ามัน จำได้แต่ว่าเขามาเขียนเลขใส่หลักเสาเฮียนไว้ท่า
เขียนใส่เสาเฮียน
แม่น
ผู้ใดล่ะมาเขียนให้เจ้านะจอย
บ่รู้ จำหน้าคนเขียนบ่ได้
เป็นโตได้เลข
651
ฝันแต่มื้อใดนี่ ฝันล่างๆ
ฝันล่างๆฝันตั้งแต่เมื่อคืนนี่แหละ
ฝันเมื่อคืนนี่
ตอนเอาพระลงเอาพระลง
พาลงไว้สงน้ำบ่
แม่นค่ะ
651ผู้หญิงหรือผู้ชายมาเขียนใส่เสาบ้านไว้ให้
ผู้ชาย
มีคนมาเขียนใส่ เสาบ้านไว้ให้เนาะ
แม่อยากมี ไม่อยากในเรา
แต่ว่าเลขน้องแท่นหรืออาจารย์แท่นนี่หางเดียวเนาะ
แม่นค่ะ
98หางเดียว อ้าวพี่น้องสรุปคลิปหน้าจอยโค้งสุดท้ายงวดวันที่
ไปดูพุ่นละ
16 เมษายน 2568
เอาแมคโครนั่นแหละไปดูนู่น
อาจารย์แท่นไปสื่อสารกับปูขาว อาจารย์แท่นบอกมาคำเดียวคือ 98 นะคะ เลขหน้าจอยฝันว่ามีคนมาเขียนใส่เสาบ้านไว้ให้คือ 651 นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยอ้าวคือบ่ได้ตัด
อือฮึ
ปะตัดเนาะ
ตัด
65 61 แล้วก็51เขียนให้3ตัวหางเดียวมันบ่น่าจอย
แม่นค่ะ
บ่เพิ่นบ่ได้เว้าหยังเลยมันบ่
บ่ได้เว้าหยัง
หน้าตาแม่นนาเทพบ่
บ่
นาเทพมัน มื้อใดเนาะสองมื้ออัน มื้อใดวันอัน เล่าไหมออก 47ลาง
เออ เออ
เอ้ยบ่แม่น57เนาะ 57 57มุข่อยซื้อ47ออก57อ้าวนะคะเลขน้องแท่น98เลขน้าจอย651ตัดให้แล้ว65
แม่นค่ะ
61 51นะคะ นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลน้องแท่น
เอาไปอ้ายเปิดให้ไป
บ่เข้าโดนแล้วนะคะงวดนี้หางเดียวโคโลพี่น้อง98นะคะสื่อสารอยู่ข้างๆปูขาวนะคะเป็นนางเทียมปูขาวเพิ่นบอกมาเลย98น้าจอยฝันว่ามีคนมาเขียนใส่เสาบ้านให้651นะคะ ตัดให้แล้ว65 61 51น้าจอยเจ้ามักเลขตัวใด ส่วนตัวเจ้า
มักเลขนำอ้ายแทนนี่แหล้ว
อ๋อเจ้ามัก 98เขาก็มัก98เพราะว่าเลข98บ่ออกโดนแล้ว
แม่น แม่น
เขาเจ้าไปเอาย้วน
ฮัด
ท่านในลงคลิปอยู่พี่น้อง FC เขาเจ้าไปเอาอยู่บ่อน้ำทิพย์ กับตัวเดียวกันนี่ ถือมาหกงวดแล้ว
จังไดจังไปนั่งอยู่ข้างๆจังเอิ้นจังไดจังไปนั่งอยู่ข้างปูขาวแหม่
จ้า
จังเอิ้นตาเทพลงมาแหม่
เจ้า
ลงมาจากต้นไม้เลยตาเทพ
บ่คนคิงลูกคนเตะ คือเด็กน้อยเขาเห็นเนาะเขาเห็นวิญญาณเห็นผีเฮาบ่เห็นเนาะ
ตาเทพมานี่ ตาเทพมานี่เลขจะออกตัวนี้นะว่าซั่น
เพิ่นว่าเลขจะออกตัวนี้
แม่น
ตัว98นี่
แม่น
เจ้าก็บ่ถามลูกเนาะว่าออกบนหรือออกล่าง
3-4 มื้อขึ้นหลัง มันไปหาพญานาคมันว่าพญานาคบอกหยังมันว่าหูจักบ่ หามันบอกอัน ไอ้แป้งลูกตะเหลี่ยมนี่ มันว่าพญานาคบอก5 7นะมันว่าไปออกเล่าหาเกตของเขาอีดียังว่า มันว่าพญานาคบอก5 7นะเนี่ย มันว่า นี่ขี่รถไปเนี่ยเขาบอกเนี่ยพญานาคเนี่ยเขาบอกเนี่ย5 7นะ3-4 มือขึ้นหลังอ่ะ บอกกับยายหลักอ่ะยายมันคือบอกตัวนี้ยายไปกันนะไปหาอันนั่งแป้งกันนะ ได้ว่าจังซี่แหละ
ปู่เพิ่นสื่อสารกับปู่ขาวให้98แต่ว่าปู่พญานาคให้57
แม่นเลยว่าคิดว่ามันออกเลขเล่าไปแล้วซั่น
เอาบัดเทือนออกไทยเองเด้
<laughs>
โอ้ยออกเล่ามือบ้านมือก้อนนี่แหละ
อืม
เอาน้องอยากได้หยัง บอกมันบอกอย่ามาอย่ามา
ปู่พญานาค
โอ้อายบ่กวนดอกลูกอายบ่กวน
อ้าว
หลานอยากได้หยัง ไปเอาน้องนั่นล่ะ มันบอกมันก็อย่าบอก ฮะ เอากล้วย
น้องแท่นให้พี่น้องเดี๋ยวน้องนิยาจะสรุปนะคะ แนวทางของน้องแท่นนี่ปูขาว ให้น้องแท่น98นะคะ ปูพญานาคให้น้องแท่น57นะคะ แต่ว่าออกเล่าแล้วก็สามารถออกท้ายได้นะคะ แต่ว่าน้าจอยฝันว่าคนเขียนใส่ เสาบ้านให้นะคะ651นะคะ แต่ว่าเลขบ้านเพิ่นเป็นเลข26เด้อค่ะนนทิยาบ่ได้เขียนนะคะ ตัดให้แล้ว65 61 51นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะใช่บ่ใช่เฮามาก็ติดตามน้ำกันนะคะ น้องแท่นก็ให้ไปซื้อสารกับปูขาวให้98ปูพญานาคให้น้องแท่น57ออกเล่าแล้วนะคะ แต่ว่าก็ติดตามน้ำกันเพื่อออกไทยอีกนะคะ แต่ว่าความฝันของน้าจอยฝันว่ามีคนมาเขียนใส่เสาบ้านหายคือ651นะคะ ตัดให้65 61 51นะคะ น้าจอยเพิ่นไป อุ้มว่าน้องแท่นนะคะน้องแท่นเพิ่นหายนะคะ นนทิยาก็บ่อยากให้เพิ่นเสียงดัง เพราะว่า บ่ค่อยดีปานใดนะคะ เสียงเด็กน้อยหายนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของน้องแทนกับน้าจอยนะคะ แทนเห็นยายเทพอยู่ทั้งต้นไม้บ่ลูก
ไปนะ
ยายเทพเฮ็ดหยังยายเทพเก็บผักสาบบ่ลูก
ตาเทพทำอะไรที่ต้นไม้น่ะ ตาเทพมาแต่เช้าเด้
ตัวนึงตัวนี้
ตาเทพบ่บอกเลขบ่น้องแทน
โอ้ยเจอ
ตาเทพมาแต่เช้ามันวะ
แต่ว่าเลขอันตาเทพก็ออกแล้วแล้วเนาะ74อายุ47เลขฟ้าโลง74เพิ่นตายใหม่ๆนี่เพิ่นบ่ทันไปผุดไปเกิดยังเก็บผักสาบขายอยู่บ่
มันว่าตาเทพขึ้นต้นไม้ มันก็เอิ้นต้นไม้ มันก็เอิ้นต้นไม้มันก็เอิ้นต้นอันพญาเทพลงมาจากต้นไม้ มันก็คุ้มเอิ้นนี่หันแล้ว เราก็สิบ่ทันได้ไปไสสั่นตัวน่ะ
เก็บผักสาบเนาะ